จ้าอู้ เอ้ากดผิดกดกลับแป๊บ reset reset return ใหม่ค่ะพี่ <laughs> ขออนุญาต return ใหม่นะคะหนูทำผิดพลาดเทคนิคเล็กน้อย <laughs> มาตามหนูมา จะออกมาวิ่งวิ่งดาวิ่งดาแฮมทาโร่ ของอร่อยที่สุดก็ก็ก็คืออุ้ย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  รมอูช้างไงจ๊ะ <laughs> โอ้โหไม่จริงอร่อยตรงไหนเอาปากกามาวง พี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยต้องเจอปัญหาแบบพี่แน่นอนนะคะนั่นก็คือปัญหาการรอห้องนานค่ะอย่างที่เห็นตอนนี้นะคะจะเข้าสิบสองนาทีแล้วยังไม่ได้ห้องเลยนะวันนี้พี่ต้นมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีวิธีการแก้มาบอกทุกคนค่ะนั่นก็คือก่อนอื่นเลยเราจับคู่อยู่โหมดไหนก็ต้องไปกดยกเลิกการจับคู่หรือว่ายกเลิกการหาห้องก่อนนะคะอันดับต่อไปค่ะเราก็ต้องไป เปลี่ยนไปเล่นโหมดอื่นเลยจ้า <laughs> โดนแกงเอาละค่ะอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะวิธีการแก้ปัญหาการรอห้องนานนั่นก็คือการเล่นโหมดใหม่ <laughs> วู้หวัสดีจิตรกรมาเรามาปั่นด้วยกันเอา ชิบหายเอ๊ะเสียงปลาร่ม อย่างน้อยเราก็รู้แล้วนะคะว่าฆาตกรนั่นก็คือผู้ช้างนะ อืมอ้าวเสียงหัวใจอี อยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนอยู่แห่งหนใดอยู่ในใจหรือเปล่าเอาอยู่ตรงนี้เองเหรอพี่ เอ๊ะเหมือนจะเดินผ่านแต่ก็เอาดูนะ เฮ้ยคิดดีแล้วเหรอหนูมีน้ำหอมสามขวดเลยนะพี่ แหมไม่ต้องมาทำเป็นเหมือนกันเลยไม่ต้องใส่ชุดขาวหน้าตาอย่างกับฆาตกรความหล่อไม่ได้ช่วยอะไรหนูชุดดำแต่หนูสวยสดใสแล้วก็ภายในยังซิงยังโสดนะครับพี่ อย่ามาทำดูอยากนะ อย่านะอย่าทำดูนะจ๊ะ อันแน่อันแน่โอ้ยร่างขาวหนูยังชอบ หนูยังชอบหนูต่อให้อีกเก้าคนเลยนะจ๊ะบวกหนึ่งกับพี่เป็นสิบอะนะ <laughs> วู้ วู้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  เอ๊ะเอ๊ะบิงบิงบิงอุ้ยหักหลบเกือบไม่ทันอู้ อันแน่อันแน่อันแน่ นอกจากดูจะสวยแล้วดูยังฉลาดอีกนะคะ ไม่มีใครที่เขาจะง้างตีตรงที่พับไม้หรอกจ้าอู้ เอ้ากดผิดกดกลับแป๊บ reset reset return ใหม่ค่ะพี่ <laughs> ขออนุญาต return ใหม่นะคะหนูทำผิดพลาดเทคนิคเล็กน้อย <laughs> มาตามหนูมา จะออกมาวิ่งวิ่งดาวิ่งดาแฮมทาโร่ ของอร่อยที่สุดก็ก็ก็คืออุ้ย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  <laughs> รมอูช้างไงจ๊ะ <laughs> โอ้โหไม่จริงอร่อยตรงไหนเอาปากกามาวง <laughs> อุ้ยเปลี่ยนเป็นชุดดำเหมือนกันแล้วอย่ามาทำหน้าตาอย่ามาใส่ชุดเบือนดูพี่นะมันโหดร้ายหนูยังสดใสอยู่เลยนะ เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้แผ่นบ้าอีฉันก็เป็นคนเล่นแล้วก็หมดไปเองแล้วตอนนี้ แหกแน่เลยร่างดำมาแล้วโอ้ย โอ้เพื่อนอุ้ยเหลือสองเครื่องเด้อเนี่ยมองเครื่องก่อนนะโอ้โหเพื่อนเข้าเครื่องทุกคนเลย มันก็ดีเหมือนกันนะแต่ห้องวีอยู่ตรงนี้โอ้ my god โอ้ my goodness โอ้ no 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 อย่าตามประจวดอุ้ยหัวจุ่มไปแล้วหนึ่งโอ้จะมีใครมาช่วยไหมเนี่ยไม่ได้นะทุกคนไม่ได้นะ แต่ละเครื่องคือหกสิบขึ้นแล้วอะนั่นไง นักปรุงน้ำหอมเจ็ดสิบ จิตรกรหกสิบ เออนักเขียนนิยายเจ็ดสิบแปดเอ๊ะ หืม ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆนะคะ คือเข้าเครื่องสามคนแล้วไม่มีใครมาช่วยอีฉันอย่างนั้นเลย เข้าใจอยู่นะว่าห้องวีต้องขายตายแต่อีฉันจุกไปสามเครื่องแล้วนะคะ น้ำหอมมาน้ำหอมมาเลยเฟสเพื่อน เพื่อนโอ้ my god โอ้ my goodness โอ้ no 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 ไม่ เออ โอ้ยทำไมคนจุกมันต้องตายนะ ฉันทำคลิปอยู่นะแกให้ฉันรอดหน่อยได้ไม่ได้เหรอ ฉันไม่อยากตายฉันอัดคลิปอยู่ ลานคนจุกทำไมต้องมาตายด้วยเนี่ยอุ้ยมาจับตีมาจับตีดิ้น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 สุดแรงเกิดไอแพดจะแตกแล้วหนึ่งโอ้ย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  จะหลุดจะหลุด ใกล้แล้ว ไม่มีทางหรอกฉันจะดิ้นให้หลุดไปเลยเพื่อนเครื่องสุดท้ายสู้ๆโอ้ยสวยสวยเพื่อนบล็อกให้เราหน่อยเพื่อนเพื่อนบล็อกให้เราหน่อยอืมเพื่อน เอ่อตั้งใจถอดรหัสนะจ๊ะเครื่องมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยต้องไปจะไม่มีบายแล้วนะต้องฆ่าไปแล้วนะ เอ๊ะโอ้ยแล้วใครมันเชิญมาเนี่ย โอ้ยโอ้ยว้าวว้าวว้าวสวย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  สวยกว่านี้ก็อ้ำพัชราภาแล้วนะคะ <laughs> ลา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  เมื่อน้ำหอมเขารอดเขาก็จะร้องเพลง <laughs> เอาละค่ะตอนนี้ขออนุญาตเปิดกล่องก่อนนะเผื่อได้ไอเทมมาใช้น่ะ ใครที่เปิดประตูก็เปิดไปเลยนะจ๊ะพี่อุชาเลือกเอาเลยยกเว้นดูดูเลยเฟด ไม่เอาหนูต้องรอดให้ได้ยังไงก็ช่างหนูต้อง save save ไว้ก่อนเพื่อออกหลุดพ้นแล้วหนูก็ต้อง save ตัวเองก่อนนะจ๊ะ ผู้ล่าอยู่ใกล้ฉันแล้วอย่ากับนักเขียนนิยายไม่เป็นไร อ้าวประตูเปิดแล้วอย่างไวอะครับ อย่างไวเลย เฮ้ยเป็นไงหนูรอดอะหนูรอดอะค่ะ นักปรุงน้ำหอมบอกว่าเครื่องเตรียมแล้ว แสดงว่าประตูเปิดทั้งสองแล้วนะคะ นักเขียนนิยายอยู่กับฮันอย่างนั้นแล้วนะ เอาเพื่อนถ้ามาออกก็มาฮิวมา เอานี่ไงเขาอยู่ตรงนี้กันหมดแล้วอะ อะไรยังไงไหนเล่า เออ เอาออกเลยเหรอเพื่อน เออก็ได้ก็ได้ <laughs> ถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ต้นด้วยนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ